โอเคครับผมก็วันนี้นะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Chalermwong วี สอง นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับที่สามารถใช้ได้นะครับมีห้าตัวนะที่สามารถใช้ได้นะครับผมที่แบบสมัครซ้ำได้ด้วยนะครับผม ก็โอเคก่อนจะรับรหัสเน็ตนะครับตัวแรกเลยนะครับไม่ควรมีตังในซิมนะครับเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับผม โอเคครับผมสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกก็คือดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยมนะครับผม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับก็อยู่ที่สองจิกนะครับผมนะระยะเวลาการใช้งานสามสิบวันนะครับผมตัวนี้คือแบบนานอยู่นะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะครับผมก็คือดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมนะครับผม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็อยู่ที่สองจิกนะครับผมนะระยะเวลาการใช้งานก็อยู่ที่ สามสิบวันเช่นกันนะครับ ต่อไปครับผมก็จะเป็นตัวที่สามเนาะสำหรับตัวที่สามก็คือดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับผม สำหรับรหัสในตัวนี้นะครับก็อยู่ที่หนึ่งกิกนะครับผมนะ ระยะเวลาการใช้งานหนึ่งวันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นรหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่ นะครับผมก็คือดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับผมนะ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับก็อยู่ที่สามอ่าสองจิกนะครับผมนะระยะเวลาการใช้งานสามสิบวันนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับผมดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ ห้าจิกนะครับระยะเวลาการใช้งานห้าวันนะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่กับคลิปหน้าละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ